สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเช้าวันที่สี่สิงหาคมสองห้าหกสามนะครับ หลายๆคนนะครับก็อยากจะเปลี่ยนกระกระถางนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับแต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับถ้าเปลี่ยนกระถางนะครับ มันก็จะทำให้ รากเน่าได้ง่ายนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าก็มีอีกวิธีนะครับที่เราสามารถเปลี่ยนกระถางโดยไม่กระทบกระเทือนกับรากมันนะครับ ก็สำหรับมือใหม่เนาะก็ต้องบอกกันละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับ มันเน่านะครับจะทำยังไงนะครับ นะเราจะมีวิธีเปลี่ยนกระถางแล้วไม่เน่าไหมนะครับมีนะครับมีนะครับในช่วงหน้าฝนนี้เราก็จะเปลี่ยนกระถางให้มันกระทบกระเทือนกับรากมันนะครับ นะโดยวิธีการต่อไปนี้นะครับผมจะ ทำให้เพื่อนๆดูนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับนะถ้าเกิดว่าไอคนที่เขาเก่งแล้วก็ไม่ว่ากันนะครับผมแต่ในคลิปนี้จะขอแนะนำมือใหม่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าอย่างเช่นต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นนี้ต้นที่ผมทำว่าจะทำให้มันออกดอกนะครับตอนนี้นะครับผม อ่าจะเปลี่ยนกระถางนะครับให้กระถางใหญ่กว่าเดิมนะครับเพราะว่า อ่าดูต้นเขานะครับ มันอ่าดูดูรากเขานะครับ มันเริ่มเต็มกระถางแล้วนะครับเต็มกระถางแล้วนะครับแต่ผมจะเปลี่ยนให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ ฮะโดยไม่กระทบกระเทือนกับรากมันนะครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่ายอดเขาเริ่มแตกแล้วนะครับเนี่ยผมตัดกิ่งไปตัดกิ่งเพื่อจะให้มันออกดอกนะครับเนี่ยนะครับ นะตัดกิ่งเพื่อจะให้มันออกดอกมาตอนนี้อ่ายอดมันเริ่มแตกแล้วนะครับอ่าแล้วผมก็จะเปลี่ยนกระถางโดยที่ไม่ให้มันกระทบกระเทือนกับรากเขานะครับ อ่า เพื่อที่จะให้ ระบบการทำงานของเขานะครับดำเนินต่อไปแล้วก็ อ่ารากไม่ติดเชื้อรานะครับผมไม่เน่านะครับผมอ่าลดอาการเน่าได้น้อยนะครับคือคือไม่เน่าเลยก็ว่าได้นะครับผมอ่าเปลี่ยนแบบนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่าการเปลี่ยนกระถางของผมนะครับก็คือยกทั้งตุ้มนั่นเองนะครับก็สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาดูนะครับ นะแต่ผมก็ไม่ได้ว่า <laughs> ผมก็ไม่ใช่มือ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 อาชีพนะครับแต่ผมก็มือสมัครเล่นนะครับไม่เก่าไม่ใหม่นะครับมือกลางๆนะครับผมเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะไม่รู้จริงๆนะครับก็คือเอากระถางมานะครับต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 บนะครับ ตบให้มันให้ดินที่แน่นๆนะครับให้ให้ที่ติดข้างกระถางนะครับให้เขา อันนี้สักหน่อยแล้วก็คว่ำลงนะครับเพื่อนๆคว่ำลงนะครับ ดึงนะครับ ใช้แรงนิดหน่อยนะครับเนี่ยนะครับรากเขาชนก้นกระถางแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยรากเขาชนก้นกระถางแล้วนะครับเขาจะไม่สามารถกินอาหารได้แล้วนะครับ อ่าเพราะว่ารากที่มันกินอาหารมันอยู่ที่ปลายรากนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะรองด้วยกาบมะพร้าวนะครับเนี่ยผมรองไปแล้วนะครับด้วยกาบมะพร้าวนะครับ แล้วแล้วเราก็ อ่ายกตุ้มวางเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยวางวิธีแบบนี้นะครับทำได้เลยนะครับแต่ว่า ขอให้เป็นช่วงเช้านะครับช่วงเช้ากับช่วงช่วงเย็นจะดีกว่านะครับเพราะว่าแดดจะไม่ร้อนมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับน้องๆหนูๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมนะฮะเอ่อบางคนนะครับติดต่อหาวิธีติดต่อผมนะครับก็คือ อ่าติดต่อที่ที่ ไลน์นะครับทาง ไลน์นะครับพิมพ์คำว่าบักทองแต่ไม่ต้องมี channel นะครับพิมพ์คำว่าบักทองเฉยๆนะครับ นะฮะ อ่าแล้วก็ไปค้นหานะครับทาง ไลน์นะครับผมนะฮะก็มีบอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้อยู่นะครับจะพิมพ์ไว้แปะ อ่าแปะแปะในคลิปให้นะครับผมนะฮะ เนี่ย นะครับแต่ต้นดอกสีเหลืองๆขายไปแล้วนะครับ ดอกสีเหลืองพอดีมีอ่าเพื่อนๆสมาชิกนะครับชอบนะครับบอกว่าชอบต้นสีเหลืองอ่ะชอบผมก็ขายนะครับถามซื้อผมก็ขายนะครับ ไม่รู้จะส่งยังไงเนี่ยผมว่าค่าส่งมันจะแพงกว่าค่าค่าต้นไม้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆน่าจะดีนะครับอ่าเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆแบบนี้จบจบแล้วนะครับ อ่าขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณอ่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้องนะครับทุกคนนะครับผมจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับใครจะใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้นะครับเพราะว่าอ่าคลิปผมเนี่ยจะลงเกือบทุกวันนะครับผมเนี่ย จะลงเกือบทุกวันนะครับอ่ายกเว้นวันฝนตกนะครับผมนะฮะ <laughs> อ่าโอเคนะฮะเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำนะครับก็เอาตั้งไว้อ่า กลางแดดเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยเท่านี้ก็จบแล้วนะครับอ่าต้นนี้จะรอลุ้นนะครับว่ามันจะออกดอกไหมนะครับเนี่ยมันแตกยอดแล้วนะครับ เริ่มแตกยอดออกมาแล้วถ้าเพื่อนๆสมาชิกเก่าๆเนาะก็จะรู้ดีว่าต้นนี้ผมทำอะไรไว้บ้างนะครับ นะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยสูตรยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เอ่อแปดยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วก็ตัดยอดเพื่อจะให้ออกดอกนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ